มัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านหนองห้าง ตำบลหนองขาม อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีตัดสินใจแบบ D.A.R.E D Define ระบุปัญหา A Assess ประเมินทางเลือก R Response ตัดสินใจเลือก E Evaluate ประเมินผล
ปรบมือให้ตัวเองแบบ D.A.R.E
1 2 3 1 2 3 เก่ง ดี มีความสุข เยี่ยมจริงเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ การขายบุหรี่ให้แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี เป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย พิษในบุหรี่อาจส่งผลกระทบต่อลักษณะภายนอกของนักเรียนได้ โดยการสูบบุหรี่
จะ
ทำให้ผิวหนัง
นักเรียนแห้ง และก่อให้เกิดการเหี่ยวย่น ทำให้ฟันของนักเรียนเหลือง และทำให้ปากเหม็น การสูบบุหรี่ทำให้หายใจขัดและเวียนศีรษะ ถ้านักเรียนสูบบุหรี่ นักเรียนจะเล่นกีฬาได้ยาก การสูบบุหรี่นำความเสี่ยงต่อ
มาสู่สุขภาพของเพื่อน
และครอบครัวของนักเรียน ผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ประมาณ 3,000 คน ตายโดยโรคมะเร็งปอดในแต่ละปีจากการหายใจควันบุหรี่ของผู้อื่นเข้าไปในร่างกาย
ปรบมือให้ตัวเองแบบ D.A.R.E
1 2 3 1 2 3 เก่ง ดี มีความสุข เยี่ยม
จริงเกี่ยวกับการสูบกัญชา กัญชาเป็นยาเสพติด มีสารทาในควันของกัญชามากกว่าในควันของบุหรี่ ผู้สูบกัญชามีความ
เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งมากขึ้น ควันของกัญชาประกอบด้วยสารเคมีที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งบางชนิดสูงกว่าที่พบในควันบุหรี่50% ถึง 70 กัญชาเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย
ปรบมือให้ตัวเองแบบแด
1 2 3 1 2 3 เก่งดีมีความสุขเยี่ยมจริงเกี่ยวกับเหล้า การขายเหล้าให้แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี เป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย ร่างกายของวัยรุ่นยังคงเจริญเติบโตอยู่ ดังนั้นเหล้าจึงมีผลกระทบต่อร่างกายของวัยรุ่นอย่างรุนแรงมากกว่าผู้ใหญ่ ทั้งในเรื่องการเรียนและการเล่นกีฬา วัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่ดื่มเหล้า การผสมเหล้ากับยาเป็นสิ่งที่อันตราย เบียร์ ไวน์และเหล้ามีปริมาณแอลกอฮอล์ที่ใกล้เคียงกันในการเสิร์ฟแต่ละครั้ง
ปรบมือให้ตัวเองแบบแด
1 2 3 1 2 3 เก่งดีมีความสุขเยี่ยมสุมาลามคาถาชีวิต 1ฉันดีที่สุด 2ฉันเก่งที่สุด 3ฉันเป็นคนที่สุดยอด 4ฉันมีความสุขที่สุด บทเพลงของชีวิต ฉันมีความสุข ฉันรักตัวเอง ฉันรักครอบครัว ฉันรักโรงเรียน ฉันรักทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันทำทุกอย่างอย่างเต็มร้อย ความสามารถของฉันคืออนาคตของฉัน อนาคตของฉันคือเป้าหมายชีวิตของฉัน ฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร โอ้ yes
ปรบมือให้ตัวเองแบบแด
1 2 3 1 2 3 เก่งดีมีความสุขเยี่ยมจริงเ
กี่ยวกับยาบ้า ยาบ้าเป็นยาเสพติดชนิดร้ายแรง มีสารเคมีประเภท
เมทแอมเฟตามีน
เมทแอมเฟตามีนออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทส่วนกลาง
ผู้เสพจะมีอาการก้าวร้าว ห้าว
หวาดระแวง
หวาดระแวงกลัวว่าจะมีคนมาทำร้าย ก่อให้เกิดโรคจิตชนิดหวาดระแวง ผู้เสพยาบ้ามีความเสี่ยงต่อการเป็นสมองพิการถาวร ยาบ้าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ผู้ขายยาบ้ามีโทษจำคุกถึงประหารชีวิต ยาบ้ามีผลกระทบต่อตัวเองและครอบครัวประเทศชาติ
ปรบมือให้ตัวเองแบบD.A.R.E
1 2 3 1 2 3 เก่ง ดี มีความสุข เยี่ยม